นี่คือชายที่ใครๆต่างก็รู้จัก เป็นชายที่ทุกสิ่งมีชีวิตจะต้องหวาดกลัว และยังเป็นชายที่พร้อมจะออกไปล่าเหล่าปีศาจให้หมด ใช่ครับ แกเล่าออฟลิไอเดี่ยวไอสัตว์มุกซ้ำ Doom The Dark Ages พูดชื่อไปงั้นแหละครับ คลิปนี้คนละภาคหนึ่งในซีรีส์เกม Action สุดเดือดที่ผมก็คอยติดตามมันอยู่เป็นช่วงๆ แต่ก็ยังไม่เคยได้มีโอกาสลองเล่นด้วยมือตัวเองแบบจริงๆจังๆสักที มากสุดก็แค่เล่น Doom ภาคแรกในสมัยก่อนไปนิดๆหน่อยๆ ซึ่งในตอนนั้นผมก็รู้สึกว่าเกมแม่งโคตรยากเลย จนแอบอคติมองว่าซีรีส์เนี้ยมันคงไม่เหมาะกับคนอย่างผมแน่ๆ ขอเป็นแค่คนดูเฉยๆดีกว่า แต่ว่าในปัจจุบันผมอยากจะลองเปิดใจเล่นมันด้วยตัวเองอีกสักครั้ง และ The Dark Ages ก็เป็นภาคที่ผมเล็งเอาไว้ แต่พอเห็นราคากับสเปคขั้นต่ำเท่านั้นแหละ โอ้โห กูไปลองภาคเก่าก่อนก็ได้วะ กับ DOOM 2016 เรื่องราวของเกมจะเกิดขึ้นณสถานีวิจัยบนดาวอังคารที่ทางบริษัท UAC ได้ค้นพบพลังงานจากมิตินรก จึงพยายามศึกษาค้นคว้าเพื่อจะได้เอามันมาเป็นแหล่งพลังงานใหม่ให้กับโลก แต่เมื่อเวลาผ่านไปปัญหามันก็ได้เกิดขึ้น ประตูนรกได้เปิดออกอย่างสมบูรณ์ทำให้พวกปีศาจบุกเข้ามาโจมตีและสังหารทุกคนทิ้ง ซึ่งผู้เล่นจะได้รับบทเป็น Doom Slayer ที่ตื่นขึ้นมาจากการหลับไหล โดยที่ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ที่แน่คือเขาพร้อมจะออกไปฆ่าพวกปีศาจให้หมดแบบไม่ให้เหลือแม้แต่ตัวเดียว และนั่นก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเกม ที่มันแลดูไม่มีหาอะไรเลย เหมือนทำขึ้นมาก็เพื่อให้เรามีแรงจูงใจในการออกไปสู้กับเหล่าปีศาจแค่นั้น คือเนื้อหามันตรงตัวไม่ได้มีจุดว้าวหรือจุดพีคอะไรเป็นพิเศษ แค่คนคนหนึ่งที่ต้องการจะล้างบางปีศาจและหยุดยั้งหายนะ เป้าหมายธรรมดา ปัญหาที่เจอธรรมดาแม้แต่กระทั่งตัวร้ายก็ธรรมดาไม่แพ้กัน จนคนเล่นไม่ต้องใส่ใจในส่วนนี้ก็อย่างได้ แค่มาสาดกระสุนยิงเอามันก็พอ แต่ผมพูดอย่างเงี้ยก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะจืดไปซะหมดนะ เพราะในส่วนของ lore เบื้องลึกเบื้องหลัง เช่นที่มาที่ไปของ Doom Slayer ภัยพิบัติจากมิตินรก จุดเริ่มต้นของบริษัท UAC อะไรพวกเนี้ยมันถือว่ามีความเข้มข้นและน่าสนใจใช้ได้ ปัญหาเดียวของแม่งคือมันไม่ค่อยบอกเราตรงๆ เพราะข้อมูลส่วนใหญ่มันจะเล่าผ่านไฟล์เอกสารที่ก็มักจะซ่อนอยู่ตามฉาก ถ้าอยากเข้าใจอยากรู้เรื่องเราก็ต้องมีการตีความออกสำรวจและอ่านเยอะระดับหนึ่ง ซึ่งส่วนตัวผมก็มองว่าคุ้มเพราะเรื่องราวมันดี แต่ถ้าใครขี้เกียจจะมองข้ามไปเลย มันก็ไม่มีปัญหา Doom ก็คือเกมแนว FPS Action High Speed ที่นำเสนอแบบเป็นด่านๆไปเรื่อยๆ โดยเป้าหมายของเราในแต่ละด่านก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน นอกจากการฆ่าล้างบางปีศาจหา key item แล้วก็ปลดล็อกทางไปต่อ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ผมว้าว และถือเป็นความประทับใจแรกอย่างเป็นทางการ นั่นก็คือเรื่องของฉากดีไซน์ที่เขาออกแบบมาได้ดีงามมาก จากที่ในตอนแรกมันจะเป็นเส้นตรงเดินหน้าเน้นยิงฝ่าศัตรู แต่พอเข้าสู่ช่วงด่าน 2 ด่าน 3 ด่าน 4 ฉากมันก็จะมีเส้นทางเพิ่มขึ้น บางทีมี objective หลายจุดให้เราเลือกได้ว่าต้องการจะไปทำอะไรก่อน แต่ยังมาพร้อมกับความแยบยลซับซ้อนลุ่มลึก ในระดับที่ถ้าเราสังเกตไม่ดี ก็อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตรงนี้มีเส้นทางให้เราไปได้ด้วย และคือเกมมักจะให้รางวัลกับคนที่เป็นสายสำรวจเสมอ เช่นปืนบางกระบอกที่จะโผล่ด่าน 5 เราก็อาจจะได้มาตั้งแต่ด่าน 3 ไม่ก็ point ที่ใช้ในการอัปเกรดตัวละคร หรือไฟล์ข้อมูลที่ทำให้เราได้เข้าใจโลกภายในเกมมากขึ้น อะไรประมาณเนี้ยทำให้ตลอดการเล่นมันไม่มีช่วงไหนเลย ที่ผมอยากจะรีบลุยรีบทำ objective เพราะการออกทะเลถลายไล่ค้นหา secret มันเพลิน สนุกและคุ้มค่า ใครที่เป็นสายชอบออกตามเก็บทุกอย่าง บอกเลยว่ายังไงก็ฟิน แต่ว่าถ้าเกิดคุณขี้เกียจไม่ชอบการออกสำรวจอะไรเยอะ มันก็ยังมีอีกหนึ่งตัวชูโรงที่เรียกได้ว่าเป็นหัวใจของเกมนี้เลย นั่นก็คือระบบ combat หรือว่าการสู้กับปีศาจที่แม่งโคตรมันโคตรดุเดือดโคตรเร้าใจ และยิ่งมีเพลงเมทัลคอยเล่นในระหว่างสู้ตลอดแม่งก็เสริมความดีงามเข้าไปอีก คือตัวเอกอย่าง Doom Slayer จะมีอาวุธหลากหลายชนิด ทั้งลูกซอง ปืนกล ปืนพลาสมา ระเบิด เลื่อยไฟฟ้าและยังสามารถเข้าไป glory kill หรือ finish ศัตรูที่เลือดน้อยเพื่อเพิ่ม HP ตัวเองได้ นอกจากนี้ยังมี power up ที่จะอยู่ตามฉากให้เราเข้าไปเก็บ เช่นการเพิ่ม damage คูณ4 buff วิ่งไว หรือว่าเปิดโหมด berserk ไล่ฉีกปีศาจไปชิ้นๆ ซึ่งผู้เล่นก็ต้องหยิบเอาทุกอย่างที่มีมาใช้ให้เกิดประโยชน์ แล้วก็คอยสังเกตกับมีสติอยู่เสมอ เพราะศัตรูที่เราต้องเผชิญหน้า มันก็มีความอันตรายที่แตกต่างกันออกไป บางตัวเน้นชาร์จ บางตัววิ่งไว บางตัวบินได้ บางตัวก็โคตรถึก และในการต่อสู้หลายๆครั้งเราก็มักจะเจอศัตรูหลากหลายรูปแบบในเวลาเดียวกัน อีกทั้งยังมาทุกทิศทางบนล่างซ้ายขวาทำให้ถ้าเกิดเราประมาทใช้กระสุนพร่ำเพรื่อเน้นเข้าไปรับตีน ไม่รู้จักการสังเกตหรือปรับตัว โอกาสตายก็มีได้ง่ายจนถึงขั้นอาจจะหัวร้อนกันเลยทีเดียวเชียว แต่ทางกลับกันถ้าคุณมีสติreflex ขั้นเทพ ใช้ทุกอาวุธอย่างมีประสิทธิภาพ มันก็จะกลายเป็นการต่อสู้ที่โคตรสนุก ดุเดือด และเท่ชิบหาย จนรู้สึกได้เลยว่าตัวเองเป็นอภิมหาเทพ Doom Slayer ที่เหล่าปีศาจหวาดกลัวจริงๆ ไม่ใช่กระสอบทรายที่โดนตบเป็นว่าเล่น แถมในเกมเขาก็มีเรื่องของระบบอัปเกรดที่ช่วยให้การต่อสู้มันง่ายขึ้นด้วย ซึ่งจะแบ่งออกเป็น2ส่วนหลักๆ คือการอัปเกรดตัวละครกับอัปเกรดอาวุธ โดยการอัปเกรดตัวละครเราจะต้องใช้ชิปของศพที่จะซ่อนอยู่ตามฉาก ยิ่งสำรวจก็ยิ่งได้หรืออีกอย่างก็คือ Urgent Energy ที่ก็จะซ่อนอยู่ตามฉากเหมือนกัน แต่ต่างกันตรงที่สรรพคุณ ชิปของศพจะเอาไว้ใช้อัปเกรดตัวละครโดยตรง เช่นสับปืนไวขึ้น เก็บระเบิดได้มากขึ้น ปีนป่ายเร็ว แต่ Urgent Energy จะเอาไว้ใช้ในการเพิ่ม Max HP เพิ่ม Max เกราะ หรือว่าเพิ่มความจุกระสุน ส่วนด้านของการอัปเกรดอาวุธเราจะต้องใช้แต้มที่จะได้จากการทำ quest ค้นหา secret หรือไม่ก็เคลียร์ challenge ที่เกมจะมีให้ในแต่ละด่าน เช่นฆ่าศัตรูด้วยการยิงถังระเบิด 10 ตัว glory kill จากที่สูง 5 ครั้ง แต่ถึงจะได้แต้มมาแล้ว แล้วก็ยังไม่สามารถอัปเกรดปืนได้ จนกว่าอาวุธชิ้นนั้นมันจะมี mod เช่นจากปืนลูกซองธรรมดา ก็กลายเป็นลูกซองยิงระเบิด หรือ RPG ก็มีฟังก์ชันล็อกเป้า อะไรแบบเนี้ย โดยการจะปลดล็อก mod เราก็จำเป็นที่จะต้องตามหาโดรนที่บางตัวมันก็จะอยู่ตามเส้นทาง quest หลัก แต่บางตัวมันก็จะแอบซ่อนอยู่ตามฉากให้เราไปค้นหา ถ้าเจอและปลดล็อก mod เมื่อไหร่เราถึงจะสามารถใช้แต้มมาเพิ่มประสิทธิภาพของปืนได้ และยังไม่หมดนะครับ นอกจากการอัปเกรดแล้ว เกมก็ยังมีเรื่องของระบบ rune ที่เปรียบเสมือน passive เพิ่มเติมให้ตัวละคร เช่นศัตรู drop กระสุนมากขึ้น ติด stun นานขึ้น หรือเราสามารถ glory kill ได้ไวขึ้น โดยพวก rune เหล่านี้ถ้าต้องการจะปลดมาใช้ เราก็ต้องออกสำรวจพร้อมกับเล่นมินิเกมของ rune แต่ละอันซะก่อน ซึ่งก็ถือว่ามีความหลากหลายและสนุกดีแม้บางมินิเกมอาจจะกวนส้นตีนไปซะหน่อย แต่ก็ไม่ได้แย่ เพราะทำสำเร็จแล้วก็ได้ rune เจ๋งๆมาใช้ ทำให้ท้ายที่สุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม สิ่งสำคัญนั่นก็คือการออกทะเลถลายและไล่ค้นหา ถ้าคุณขี้เกียจจะไม่สนใจมันก็โอเค เพราะเกมมาเป็นแนว Action เน้นฝีมือ ถึงไม่ฟาร์มคุณก็โหดได้ แต่ถ้าคุณแวะออกสำรวจซะหน่อย มันก็จะมีตัวช่วยที่ทำให้การต่อสู้ง่ายและสนุกขึ้น โอเค หมดไปสำหรับความดีงาม เรื่องสุดท้ายขอพูดถึงจุดที่น่าขัดใจหน่อยก็แล้วกัน เรื่องกับอย่างแรก คือถึงแม้ผมจะบอกว่าฉากมันออกแบบได้ดี เส้นทางซับซ้อนหลากหลาย แต่ที่ผมไม่ชอบเนี่ย คือบางทีมันทำเป็นเกมแบบ platformer มากเกินไปอ่ะ ให้เรากระโดดจากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่ง ถ้าพลาดแม้แต่นิดเดียวก็ตายห่าโหลด checkpoint ทันที แบบเชี่ย กูเป็นอภิมหาเทพ Doom Slayer ฆ่าล้างบางทุกอย่าง ไม่มีใครเอากูลง ยกเว้นตกฉากตายเนี่ยนะ และบางครั้งมันเป็นการตายที่ไม่ใช่ความผิดของเราด้วยซ้ำ กดโดดไปแล้วถึงแล้ว แต่ตัวละครเสือกไม่เกาะขอบให้ แต่ปัญหาอย่างที่ตามมาคือ checkpoint ในเกม มันก็ไม่แน่ไม่นอน บางครั้งเราเก็บของเก็บ item เก็บ secret ทุกอย่างครบพลาดตายห่าไอ้ทาง secret ที่เราเปิดไว้แม่งก็โดนปิดต้องไปเปิดใหม่ แต่พอเปิดใหม่ปุ๊บ เอ้า secret แม่งไม่มีให้เก็บแล้ว สรุปมึง checkpoint ตรงไหนกันแน่วะ หรือไม่อีกปัญหาก็คือในบางโซน เกมมันไม่สามารถให้เราวนกลับไปสำรวจเส้นทางเก่าได้ โดยที่ไม่บอกไม่กล่าว อย่างเดินผ่านโซนนี้ประตูแม่งล็อก หรือโดดจากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่งแต่ดันไม่มีทางโดดกลับ อะไรแบบเนี้ยทำให้ถ้าเกิดคุณต้องการจะย้อนเส้นทาง คุณก็ต้องกดโหลด checkpoint และถ้าเกมแม่งกวนส้นตีน ปิดทางเก่าและ checkpoint ทับเรียบร้อย เราก็ต้องเสียเวลาเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นด่าน ซึ่งแม่งน่ากำหมัดโคตรๆถ้าคุณเป็นสายกะมาเก็บ 100% แต่ถ้าใครแค่จะมายิงเอามันเฉยๆเนี่ยคงจะไม่ใช่ปัญหา 2 คือทางด้านของ multiplayer ที่แม่งไม่มีใครเล่นแล้วหรอวะ แน่นอนผมเล่นเกมนี้ไม่ได้หวัง multiplayer ตั้งแต่แรก แต่แบบอุตส่าห์มีทั้งทีก็คิดว่าจะได้ลองสักหน่อย แต่กดหาห้องไปหลายนาทีก็ยังไม่ได้เล่น สรุปเป็นเพราะกูเวล1หรือว่าคนมันไม่สนใจกันจริงๆ และอย่างนี้ Achievement เกือบครึ่งหนึ่งใน Steam กูจะปลดล็อกยังไงวะเนี่ย 3 คือ Snap Map หรือ Mod ที่เราสามารถใช้ในการสร้างแผนที่ของตัวเอง หรือว่าเกมการเล่นรูปแบบใหม่ได้ และคือผมสร้างอะไรอย่างนี้ไม่เป็นหรอก แต่ก็ได้มีโอกาสไปลอง map ที่ผู้เล่นอื่นสร้างอยู่บ้าง ซึ่งบาง map มันก็โอเค สนุกดี แต่หลายอันผมว่ามันจืดอะกลับไปเล่น New Game Campaign ยังดีสักกว่า แถมไอ้พวก map ที่ถูกสร้างมาให้เล่นกันหลายคน อันเนี้ยยิ่งแล้วใหญ่ เพราะขนาด multiplayer ยังแทบหาห้องไม่ได้ แล้ว mod มันจะไปเหลืออะไรอะเล่นคนเดียวเหงาๆสิครับ ถ้าสรุปแล้วก็คือ DOOM 2016 นั้นก็ถือเป็นเกมที่ผมค่อนข้างจะสนุกไปกับมันเลยนะ ด้วย lore ที่มีความน่าค้นหา การต่อสู้ดุเดือดศัตรูท้าทาย เพลงโคตรมัน การออกแบบฉากก็ถือว่าดีงาม สำรวจได้แบบเพลินๆ คือเหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการเกมยิงเน้นความสะใจ หรือใครที่ต้องการความโหด ความยากเลือดสูบฉีด มันก็ตอบโจทย์เหมือนกัน เพราะงั้นเอาไปเลย 8.7 เต็ม 10 ครับผม คือมันอาจจะไม่ใช่เกมที่เข้าถึงได้สำหรับทุกคน เพราะส่วนใหญ่แล้วก็จะวนเวียนอยู่กับการสู้หา key item ปลดล็อกเส้นทาง แล้วก็มีจุดให้เราออกสำรวจได้เป็นบางช่วง ซึ่งถ้าไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะเบื่อไวมาก แต่ทางกลับกัน ถ้าคุณ enjoy ไปกับการฆ่าล้างบางปีศาจ มันก็จะเป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่โคตรน่าประทับใจ โอเคครับ และคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้ว ย้ำเช่นเคย สิ่งที่ผมด่าบ่นอวยไปทั้งหมด ก็เป็นเพียงความรู้สึกส่วนตัวสำหรับคุณที่เคยได้มีโอกาสเล่นเกมนี้จบไป คิดเห็นยังไง ก็เม้นคุยกันได้ ส่วนถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กับ Subscribe กันด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
Ready for trip to nowhere. Over right is remember. 安らいだ My last.